เอาทรงอะไรในแบบ
แล้ว เอาบอกมาทำมือให้ดู
บอกทรงอะไร
เอาแต่ข้างออกข้างหลังเป็นรากไทร เขาเรียกเปิดข้างรากไทรโดยที่ผมยังไม่ยาว
เปิดข้างหลังรากไทรไหมเรื่องอ่ะโอเค
ใช่ครับถูกต้องครับ
เปิดข้างหลังรากไทรอ้าวจัดไป
เนี่ยเปิดข้างหลังรากไทร จัดไป
จัดไปจัดไปอย่าให้เสีย
ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือแบตเตอรี่ไร้สายเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเอาเบอร์ไหนก่อน
เอาเบอร์สองขึ้นก่อน
อ้าวเบอร์สองขึ้นก่อนอ้าวจัดไป
ครับ
เบอร์สองขึ้นก่อน
อ่าให้ดูชัดๆเลยนะครับนั่งตัวตรงๆนะครับ
อ่าดูชัดๆง่ายๆเลยอันนี้
เขาเขาจะเปิดข้างนี่เราก็ต้องแบ่งระหว่างหูโค้งไปหัวนี่ครับเนี่ย ให้มันได้ให้มันได้โค้งเป็นรูปวงกลมก็ได้ดูนะ
ทำเป็นรูปโค้งใช่ไหม เออเออทำเป็นวงกลมอ่าทำเป็นวงกลม
แล้วเรามันจะได้ฉากพอดีดูนะครับ
ทำเป็นวงกลมเราเอาอยู่ตรงกลางวงกลมเลยใช่ไหม
ครับนี่ให้อยู่ตรงกลางวงกลมอย่างนี้เขาเรียกเปิดข้างไงเขาเรียกเปิดข้าง
อ๋อโอเค โอเค โอเคเปิดข้าง
โดยใช้เบอร์สองนะครับมาใกล้ๆเลยครับจะเห็นชัดมากเลย นี่ปึ๊บเนี่ย ต้องมีข้อต่อรองคือให้แขกนี่นั่งตรงเก้าสิบองศาอย่างนี้
อ่า
ถ้าถ้าแขกบางคนนั่งก้มเนี่ยมันก็จะเราจะต้องมันเอียงเราก็ต้องเอาแบตเตอรี่เอียงตาม
ครับ
นั่นแหละครับคือที่มาของการตัดผมเปิดข้างหลังรากไทร
อืม
นี่ครับคือเราแบ่งจากตรงนี้มานี่เป็นรูปวงกลมพอ
ครับ
ไถอยู่ในวงกลมนี่แหละ คือครั้งก่อนๆอาจจะใช้สามเหลี่ยมแต่คราวนี้ใช้วงกลมก็ตัดได้
อืม
ครับ คนนี้เคยมาตัดทรงอะไรนะนกกรงหัวจุกแล้วเนาะ นั่น
นกกรงหัวจุกใช่ไหมอ่านี่นกกรงหัวจุกใช่ไหมเนี่ยนายแบบนกกรงหัวจุก
เนี่ยเคยมาตัดแล้ว ครับ เขาเป็นนายแบบนกกรงหัวจุก แล้ววันนี้เขามาตัดเปิดข้าง
อืม
ตอนที่ตัดนกกรงหัวจุกเสียงช่างอ้อนร้องนี่กรี๊ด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 เลยเนาะ ใช่ไหม
<laughs>
มันจำได้เด็กคนนี้จำได้ อยู่ที่บ้านขามคนที่เก่งก็คือไอ้เก่งเนาะ ไอ้เก่งมันไปไหนเดี๋ยวนี้ มันมันยังอยู่ไหม อยู่บ้านขามอยู่
อยู่ใช่ไหมนายแบบ
นายแบบเก่ง
ไม่เก่งไม่เก่ง
เขาก็มาตัดประจำ ทีนี้มาดูฝั่งนี้ครับเนี่ย
อันนี้เปิดไปงี้แล้วนะอ่าฝั่งนี้
เปิดข้างฝั่งนี้ก็เบอร์สองเหมือนเดิม
นี่ตักที่เบอร์สองเลยนะ
ครับนี่
ไถไปอย่างนี้เลยตรงๆเลยนะ
ครับแบ่งแบ่งให้เป็นรูปวงกลมแล้วในวงกลมนี้เราจะไถ
อ่า แล้วก็เอาตรงกลางของวงกลมอะนะ
เออเราเอาตรงกลางของวงกลมแล้วเอาเบอร์เบอร์สองนี่ไถไปเลยอย่างนี้เนี่ย
อื ม
มันจะดูง่ายมันจะดูเหมือนเปิดข้างเลยเห็นไหมครับ
ครับ
แล้วอีกตัวนึงเบอร์เบอร์หนึ่งนี้เราเติมไว้ตอนหลัง
อันนี้วิชาการจริงครับไม่ใช่วิชาเกิน
ครับอันนี้เรื่องจริงครับช่างอ้อนก็เอาเอาดีบ้างไม่ดีบ้างผสมผสานกัน
เอาวิชาการ ครับมีดีกับเลวอยู่ในตัวนะมนุษย์ของคนเราอยู่ที่เราเราจะเลือกอะไรใช้
ครับ ใช่ครับ
เลือกเลวใช้ก็กลายเป็นเลวเลือกดีใช้ก็กลายเป็นดี
ใช่ครับ อันนี้มีหุ่นมาเขาก็สั่งว่าด้านหลังนี่เขาจะกันเด็มเป็นรากไทรเฉยๆแต่ด้านข้างเขาจะเปิดออกนี่ผมก็ให้ดูข้างข้างข้างหน้านี่
อืม อืม
อย่างนี้เราก็ระหว่างวงกลมตรงนี้กับตรงนี้ก็ให้มันได้ฉากกัน
ครับ
ก็คางเขาขึ้นให้เสมออย่างนี้
อืม
นี่ปึ๊บ นี่ใช้เบอร์สองนะตัวนี้
วัยรุ่นตัดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
วัยรุ่นตัดก็ประมาณประมาณร้อยร้อยหนึ่งก็จะมาประมาณสักห้าคนหกคน
ทรงนี้ ร้อยหนึ่งแค่ห้าหกคนเองอะ
เพราะบ้านดงมันมีคนอยู่สามพันคนในหมู่บ้าน
น่าทำไมน้อยจัง
แต่มันมีแต่คนแก่มีแต่พวกรับเงินเดือน
อ๋อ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 เป็นพวกคนแก่เนาะ
เออพวกเด็กมันจะมีน้อย
ไม่ใช่ถ้าเด็กมาตัดจริงๆก็ผมก็ตีให้ ตัดเยอะนะทรงเนี้ยถ้าเด็กนะ
ร้อยหนึ่งกับแปดสิบคน
อืมอันนั้นเราเทียบตามมนุษย์คนไงแต่ตอนนี้เราไม่ได้เทียบตามมนุษย์คนเทียบตามร้อยคนจะตัดกี่คน
ครับ ครับ ครับแปดสิบคนร้อยคนตัดแปดสิบคน
อ๋อประมาณนั้นถูกต้องแล้วเกินเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเนาะ
ครับ เกินครับเกินอยู่แล้วทีนี้เรามาดูฝั่งนี้แล้วมาดูข้างหน้า
อืม
ดูนะครับเนี่ย วิธีเปิดข้างนี่ทั้งสองข้างเนี่ยให้มันเท่ากันคือหมายความว่า
ให้เท่ากันให้เท่ากัน
เอาเบอร์สองนี่เท่ากัน
เราต้องดู
ครับ คือดูสังเกตเอากันแล้วการหน้างานมันจะบอกเราเอง
ครับ
ครับทีนี้
แล้วเบอร์หนึ่งจะได้ใช้เมื่อไหร่
ทีนี้เราก็ถอดเบอร์สองออก
ครับ
เบอร์หนึ่งเราก็กำไว้ แล้วก็ใส่เบอร์หนึ่ง เพื่อที่จะมาทำให้มันนวลกลมกลืน
อืม
นี่
ตรงนี้เลยนะเบอร์หนึ่งนะ
อ่านี่มันก็นวลกลมกลืนเห็นไหมครับ
ไถไงเวลาไถเบอร์หนึ่งเนี่ย
เวลาไถก็มันมี
แยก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 กัน
มันมันมีฟันของมันอยู่มันมีตัวฉากของมันอยู่
อ่าเราไถตรงๆเลยนะ
คือให้แนบกับหนังส่วนที่เป็นผมนะหนังส่วนนี้ไม่เกี่ยวเอาส่วนที่มันมีขน
อ่าฮะ อ่า ครับ ครับ
ขยักขึ้นไปในที่เราขึ้นเบอร์สองไว้น่ะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของเบอร์สอง
อืม เอาแค่ครึ่งหนึ่งนะไม่ได้เต็ม
ถ้าเอาเต็มมันจะสั้นไป
<coughs> ใช่ใช่
แล้วมาดูฝั่งนี้อีกก็ครึ่งหนึ่งของเบอร์สองที่เราไถไว้
ให้เป็นเหมือนเหมือนชั้นอีกชั้นหนึ่งนะเนาะเฟสอีก
ใช่ถูกต้อง
ชั้นหนึ่ง
ใช่ถูกต้อง นั่นทีนี้เราก็ได้แล้วทรงลงเขาเรียกเปิดข้างหลังรากไทร
อืม
ทีนี้เรามาดูอีกข้างหนึ่งเบอร์หนึ่งเหมือนกัน
อืม
นี่ แล้วก็ไถเหมือนที่เราตั้งวงกลมไว้แหละเอาครึ่งหนึ่งของเบอร์สอง
อืมเอาครึ่งหนึ่งเอาครึ่ง
ครึ่งหนึ่งของวงกลม
ครึ่งหนึ่งที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้
อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็จะสวยเห็นไหม
อ่า
เอาเบอร์หนึ่ง นะ นี่ตรงใบหูนี่ดึงดึงดึงหูลงมาแล้วก็เอาเบอร์หนึ่งไปไถอย่างนี้มันไม่กัดหรอก
ครับ ครับ
ขยักขยักขยักเพราะว่า
ครับ
ตรงนี้มันเป็นครึ่งวงกลมมันเป็นวงกลมแล้วเราแบ่งไว้แล้ว
ครับ
อ่า ทำให้ดูทีนี้เราก็ เปลี่ยนปัตเตอร์เลียนถอดทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สองตัวนี้ก็ไม่เอา
อ่าเปลี่ยนแล้วเนาะ
เอาตัวกันแต่ง
อ่าเอากันแต่งมาอ่ากันแต่งอ่า
นี่ตัวกันแต่งเป็นอย่างนี้
ทีนี้กันยังไงกันแต่งยังไง
วิธีการแต่งนี้เราก็ดู
ไม่ต้องลึกมากเลยนะ
ลึกไม่ลึกไม่ได้เพราะว่า
ตอนนี้เอาเอาเท่าเดิมไงเอาเอาฐานเดิม
เราดู
เอาฐานเดิมของเขา
เรา เราดูก่อนว่าหน้าผากคนเราเนี่ยมันไม่เท่ากันระหว่างคิ้วเนี่ยตรงนี้มันมีผมมากตรงนี้มันมีผมน้อยเราจะไปเอาตามตามไม่ได้เราต้องเอาสามเหลี่ยมเลขาคณิตมาจับ
อืม หมายถึง
เช่นไอ้ไอ้ตรงอ่าเราก็ต้องหาจุด
แถบตรงนี้ไง
หาจุดสามเหลี่ยมหาจุด
หาจุดโฟกัส
ฉากมันก่อน
เออหาจุดฉาก
หัวคนเรานี่มันไม่เหมือนกันดูฝั่งนี้ผมต่ำฝั่งนี้ผมสูงทีนี้เราจะทำให้มันเป็นทรง
เท่ากันใช่ไหม
เออให้มันเท่ากันเราเราจะไปกำหนดว่าเอาเท่านั้นเท่านี้ไม่ได้ต้อง
อ่า
ต้องดูฉากก่อน
ดูตามหน้าตาดูตามเส้นผมดูตามของเขาที่เขามี
เออดูตามหน้าตาก่อน ครับเนี่ย คือเราจะไปบอกว่าเอาตรงนี้ออกน้อยเอาตรงนี้ออกมากมันไม่ได้ฉากเห็นไหม
อืม
ท่านดูความไม่ได้ฉากของมัน
มันจะสูงเกินไปไหมอาจารย์ว่าตรงนี้
ไอ้คำว่าเกินคำว่าต่ำนี่ความเหมาะ
แต่อันนี้ก็ต้องหาตักอ่า
เดี๋ยวฟังก่อน คำว่าเหมาะสมของศิลปะมันอยู่ตรงไหนผมถาม
อืม
มันอยู่ตรงนี้
อืม
เห็นไหมครับ
ครับ
นี่เห็นไหม นี่เป็นศิลปะไหม
อืม
แต่ถ้าสูงเกินก็หมายความว่า
เออ
เราจะออกนอกรั้ว
เราลองนอกรั้วเออ
ปีนข้ามรั้ว
ทีนี้ก็เอาฝั่งโน้นทีนี้
มัน มันได้ฉากไหมทีนี้เอาเราดูฉากดูฉากนี่กึบกึบ
อ่าฉาก
แล้วมาดูฝั่งนี้กึบแล้วค่อยมาแต่งข้างทีนี้
อืม อ่ะต้องดูให้เข้าฉากอ่าตรงนี้ดูฉาก
อืม เนี่ยทีนี้เราก็ดูเก้าสิบองศาเนี่ยแล้วก็เตาะคางเขาขึ้น จุดสำคัญคือเตาะคางเนี่ยนะ ถ้าเขานั่งก้มไม่ได้
เกาะคางไว้
นั่งก้มเราทำไม่ได้
ครับ
นี่ นี่ ปึ๊บนี่ ให้ดูชัดๆเลยว่ามันจะมันมันจะได้ฉากกับฝั่งนี้ไหมเอาดูนี่ ฝั่งนี้อยู่นี่
อืม
ฝั่งนี้อยู่นี่แล้วก็เอาอย่างนี้เลยฉาก
เอาคมเลยนะเออเสี้ยมไม่คม
อ่าปึ๊บแล้วก็เอาตัวนี้ดันเข้าไป
อ่ามีการดันเข้าไปอย่างนี้
นั่น ดันเข้าไป มันจะได้ฉากเลยเห็นไหมครับ ทีนี้พอเราได้ฉาก
ทำไงมันถึงจะได้คมให้คมกว่านั้นหน่อย
มีดโกนเรามีอีกรอบหนึ่ง เราไม่ได้จบตรงปัตเตอร์เลียนนะอันนี้
อ่า
guideline เคยบอกหลายครั้งแล้วว่า guideline มันคืออะไรเออ
อ๋อเป็น guideline นะอ่านี่ guideline นะ
ถ้าเอาตัวนี้คมมันก็ไม่สะอาดหรอก
ครับสู้มีโกนไม่ได้เนาะ
เออมันมันได้แค่จับฉากมัน
อันนี้จับฉากหน่อย
นั่นดูที่จับฉาก
นายแบบก็จะสงสัยก็มองหน้าอาจารย์แล้วนั่นนะเขาสงสัยแล้ว
ไม่สงสัย เดี๋ยวลองเหลือกคิ้วลองเหลือกคิ้วดูอ่าเห็นไหมเหลือกคิ้วครั้งเดียวได้ด้วย
อาจารย์ อ่า
เห็นไหมครับ
แต่ผมว่าทางนี้น่าจะสูงขึ้นอีกนิดนึงนะถ้าผมมองตามตาอาจารย์อ้อนเป็นคนตาเอียงไหม
มันก็ถูกต้องอ่ะ เอียงสิเพราะว่ามันอายุหกสิบหกปี
<laughs> นั่นแหละนะนี่มันเหมือนน่าจะสูงขึ้นอีกนิดนึง
แล้วก็หันหน้ามาให้ตรงกล้องกล้องไม่ขยับเลยให้แต่ช่างขยับ
อ่า เออเออใกล้เคียง
กล้องไม่ยอมเข้าขยับหากล้องเลย
เออต้องขยับหา
เออให้ให้คนตัดผมขยับกล้องนี่จ้างมา
โอเคโอเคนี่สวยงาม
จ้างมาแสนกว่านะจ้างกล้องนี่นะ จ้างมาแสนหก
โอ้โหจะหลับอยู่แล้วอาจารย์
เออ
คนจะหลับอยู่แล้ว
นี่เห็นไหม ทีนี้หน้าคนเราน่ะมันไม่เท่ากัน
สวยงามที่นี่สวยงามผมไม่ตีแล้ว
อ่าทีนี้พอเราแต่งปุ๊บ
อันเมื่อกี้ตีคือมองตามสายตาผมไงผมอาจจะตาเอียงก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมอาจารย์
ปล่อยให้ท่านพูดไป
อืม
แต่ถ้าถ้ามันไม่ดีผมจะค้าน
อืม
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 ถ้าคนไม่เป็นศิลปะมันจะไม่ทำงานพวกนี้ไม่ได้ ทำแล้วมันก็จะเป็นอย่างที่บอกตรงนี้มันกว้างนะ
ได้มาแล้วอันนั้นกว้างกว่านะอาจารย์ตรงนั้นมันแคบอืม
อันนี้กว้างอันนี้ แล้วก็ดันตรงนี้ขึ้นไป
เราก็ดันเออเราต้องมอง
เราไม่ได้เอาขึ้นมากนะ
มองตามศิลปะ
อ่าอ่า
อืม
เพราะหัวคนเราเนี่ยมันไม่ตอนมาน่ะมันไม่เท่ากันอยู่แล้วแหละ
หัวไม่เท่ากันแล้วเหมือนกะลามะพร้าวอะเนาะ
ครับ
มันมีบูดมีเบี้ยวมี
ใช่ใช่ถูกต้อง
ลูกลูกหนึ่งมันจะไม่เท่ากัน
อันนั้นถูกต้อง
หัวมนุษย์ก็เหมือนกัน
อ่าถูกต้อง
นี่เราก็ตาเอาตามทรงเออใกล้เคียงทางนี้ใกล้เคียง
ใช่
ใกล้เคียง อาจารย์อ้อนตายังไม่เอียงนะ
ยังก็ก็ก็ต้องก็ต้องก็ต้องหาองศามันเออ
ถือยังใช้ได้อยู่นะ อ่านายแบบเขาก็เริ่มชอบแล้วนะตอนนี้ทีแรกผมว่าเขาเหลือกตามองหลายรอบแล้วนะอาจารย์
ชอบ ไม่ไม่ไม่เขาทะเลาะ
ใช่ไหมอาจารย์
เขาเขาทะเลาะกับตาออนมาตั้งแต่รุ่นนู่นน่ะรุ่นสาวแบงค์นู่นน่ะ
อ๋อ
ไปจีบแม่เขาแม่เขาชื่ออะไรนะตอนนั้น
จริงว่า
จริงถามว่า
จริงไหมนายแบบ
ชื่ออะไร แม่ชื่ออะไรแป้งไง นั่นเออรู้จักชื่อแม่ด้วย
จริงอีก เอาอย่างนั้นเลย
แม่แม่ชื่อแป้ง
เอาแล้วพ่อเขาไม่เตะเอาอะไรอาจารย์
มาพ่อเขาเคยมา
นะเออนั่น
เขาบอกว่าแกก็อยู่ส่วนแกไปเถอะ
บอกแล้ว เออเออใช่อาจารย์อ้อนเนี่ยอืมจริงแล้วอาจารย์อ้อนอยู่ส่วนอาจารย์อ้อนไป
พ่อเขามาบอก นี่
อาจารย์อ้อน
แต่ทีนี้เราดูขอบนะที่ว่ามันไม่เท่ากันเนี่ยคือดูนั่นเนี่ย
อืมอืม
ให้ดูชัดๆเลยว่าอันนี้มันเป็นขอบเนี่ยเห็นไหมมันเป็นขอบ
อืม จะโทษหน้าคนอยู่ไหมเนี่ย
ไม่โทษเราก็เอาหวีไปฉาบอย่างนี้
โทษตาเอียงไม่ดีกว่า
เออเอาเอาเอานี่ไปเก็บขอบอย่างนี้ดูนะเนี่ย
อ่า
เพราะเราใช้เบอร์เนี่ยมันไม่ได้ขลังหรอกเพราะว่ามันเบอร์มันมันมันไม่เหมาะ
มันไม่เหมาะ
เออเราก็ค่อยทำ
ผมว่าเหมือนทางนี้น่าจะเข้าไปนิดนึง
อ่า อันนี้ตรงนี้นิดนึง
อืม
แล้วฝั่งนี้ก็
เนี่ยต้องเข้าอีกนิดนึงนี่หัวแหลมๆน่ะหมายถึง
เออฝั่งนี้อีกนิดนึง วิธี
ชุดแหลมเนี่ย
วิวิธีทำเนี่ย
แต่เอ
ไอไอคนมองดูมันเห็นแต่ไอคนทำเนี่ยมันจะบอกว่าเอาอะไรมาทำ
อ อืมอืม เออเอาอะไรมาทำเอาหวีฮะ
เราก็ถามว่าเอาหวีเข้าไปบางบาง
อ่าอ่าอ่า
บางบาง
อืม
แล้วก็แนบหวีเข้าไปแล้วก็เลื่อนหวีนิดนึงเพื่อที่จะให้ขอบมันหาย
อ๋อแทงอย่างนี้ใช่ไหม
มันเป็นเทคนิค มันเป็นเทคนิค
แทงอย่างนี้เลยฮะ
ครับนี่มันจะหายทีนี้เราก็ดู
อาจารย์แทงกี่องศาปาดขึ้นไป
ประมาณสักสามสิบห้าถึงยี่สิบห้าองศาแล้วก็เลื่อนหวีขึ้นไปนิดนึง
ปาดแล้วหงายขึ้นนิดนึงใช่ไหม
ครับเพื่อให้เพื่อให้หวีนี่เพื่อให้ผมเนี่ยมันลอดมาในหวี
เออเออนี่ดูดีอันนี้ดูดี
อ่าทีนี้เราก็ทำอย่างนี้
ค่อยคุยกันได้อยู่ทีแรกก็เริ่มเครียดแล้วถ้าอย่างนี้เริ่มคุยกันได้
นี่ครับไม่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  เราก็ดูอย่างนี้แล้วก็ดูเห็นถ้าถ้าเราตาไม่ดีจริงเราก็ใช้ตัวนี้
อืม
เป็นเคล็ดลับของช่างตัดผม
อ๋อเขาทาเพื่ออะไรครับ
ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่เท่ากันเราจะมองเห็นส่วน
เขาทาเพื่ออะไรเพื่อให้มองเห็น
เพื่อให้มันมองดูว่าตรงไหนมันไม่เท่ากัน
เอ่อ
คือตาไม่ดีเราจะสังเกตช่างรุ่นเก่าๆอย่างตาล้วนอย่างตานาคอย่างนี้เขาจะทาแป้ง
อ่าอ่าอ่า ทางนี้ก็จะต้องปาดนะเนาะต้องปาดทางนี้เออรู้แล้วทีนี้
เออ แล้วแล้วเขา แล้วเขาก็จะ
ต้องปาดนี่แหละ
แล้วเขาก็จะปาดเบาๆปาดเบาๆไม่หลักเลยเอาจริงเลยนี่
เออนี่เป็นหลักการ เอาจริงเลยนะ
ครับนี่
เอาจริงเลยอ่าปาด
ถ้าไอ้ที่เขาทาแป้งทำไมอาจารย์อ้อนไม่ชอบทาแป้งเพราะคนเก่ง
อาจารย์น้องมองเห็นอยู่แล้วใช่ไหม
เออมันมองเห็นอยู่แล้ว
แต่ถ้าอันไหนมองเห็นเราต้องทาแป้ง
ถ้ามองไม่เห็นเราก็ทา
อ๋อที่เขาทาแป้งเพราะแบบนี้เอง
ที่เขาทาแป้งเพราะเขาต้องการให้มันเป็นแบบนี้
อ๋อ ผมเพิ่งรู้นี่เองนะ
นี่ นี่เสร็จแล้วนะครับนี่เสร็จนี้เรามาดูส่วนส่วนตรงนี้นะส่วนข้างหลังนี่
อืม อืมอืม
นี่อย่างตรงนี้เห็นไหมครับนี่
ครับครับ
นี่
จะทำไง
เราก็ต้องเอาหวีนี่มาปกติจะต้องไปยืนฝั่งนู้นแต่มันเดินยากเราก็ใช้หวีแบบนี้เออ
อ่าอ่าเดินยากนะอ่า
นี่ใช้หวีนี่งัดสี่สิบห้า
งั้นทางงัดขึ้นมานิดนึงเอียง
งัดทั้งงัดยี่สิบห้าองศาน่ะ
อ่าอ่าเข้ามาเลย
สมมติเรามายืนฝั่ง
เข้ามาด้านนี้เลยอ่า
นี่ยี่สิบห้าองศา
มันถึงจะถนัดนะถ้ามันไม่ถนัด
อ้าวมันมันถ้าไปตัดฝืนความรู้สึกมันไม่ได้
ไปฝืนไม่ได้ฝืนไม่ได้ฝืนไม่ได้
นี่
มันต้องเข้ารูปแบบ
กับเห็นสุนารีราชสีมามันจ้างข้างข้างกล้องถ่ายผักไหมล่ะ
อ่า
เสร็จแล้วดูข้างหลังนี่มันเป็นขนนี่
ครับ
เราก็เอาตัวเก่งกรอบมา
อ่าเป็นขนเนาะ
เออเส้นขนอย่างนี้นี่เราก็หาองศามัน
คืบขอบเลย
ดูดูดูมุมมันนี่อย่างสมมติมุมสามเหลี่ยมเนี่ย
ครับ
เราจะเอาขนาดนี้ก็ให้มันอยู่ในสามเหลี่ยมน้อย
ครับ
ตัดปุ๊บ ตัดปุ๊บ หัวคนเราไม่เหมือนกันเราต้องค่อยๆวาง
ครับ
ปุ๊บ ปุ๊บ นี่คือเขาจะเลี้ยงไว้รากไทรฮะ
อืม
นี่ด้านหลังด้านข้างเขาเปิดข้าง ทีนี้ตรงนี้เราก็เอาพอดีเป็นตัวยู
ครับ
ให้มันเป็นตัวยู นี่มันจะเป็นตัวยู บางทีคนมีขนตรงนี้ก็ตัดยากนะ
อืม
ถ้าถ้าเราตัดแบบนี้พอมันยาวมามันจะเป็นรากไทรแล้วก็เอาตัวกันนี่เล็มเล็มขนอ่อนอย่างนี้
ต้องมีการซอยไหมแบบนี้
ไม่ต้องเพราะว่าเขาจะเลี้ยงผมก็ชอบผมยาวพวกนี้ชอบผมเลี้ยง
อืมชอบเลี้ยงนะ
ไม่ชอบเอาผมไม่ไม่สั้น
เลี้ยงแบบเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรหรือเปล่า
เลี้ยงคือเอาผมไว้นานๆให้มันยาวออกมาอีก
อ๋อไม่ได้เลี้ยงแบบนั้นนะไม่ได้เลี้ยงวัวอะไรเงี้ยเนาะ
ไม่ได้เลี้ยง ไม่ได้เลี้ยงวัวแต่ว่าไอ้พวกนี้ชอบเลี้ยงลูกฟุตบอล
อ่า ตาก็เริ่มไม่พอใจนะอาจารย์จะไปหาว่าเขาไปเลี้ยงวัว
ไอ้ที่ไม่พอใจไอ้ที่ไม่พอใจมันคิดว่าเราเป็นฟุตบอลมันจะไปเลี้ยงลูกบอล
อ่าเลี้ยง <laughs> จะเตะบอลใช่ไหม
แล้วมันก็จะใช่ไหมเคยลงเตะไหม
จะเตะบอลนะนะนั่น
นั่นมันบอกเคยด้วย
เตะบอลเอาแล้วงานนี้อาจารย์อ้อน
มันเลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
อันนี้เลี้ยงลูกหรือล้วงลูก
เลี้ยงลูกบอลอันนี้เป็นมุกที่ว่าพอเล่นได้อยู่ครับ
<laughs> พอเล่นได้ไม่น่าเกลียดไม่ฝืนเนาะ
ไม่น่าเกลียดครับ
ไม่มีการฝืน
นี่ครับให้ดูชัดๆเลยครับเนี่ย
อ่าเริ่มดีขึ้นมาแล้วเริ่มดีขึ้นมาแล้ว
อ่าเราดู ฝั่งนี้ฝั่งนู้น
แล้วจะโทษนะว่าหัวเขาเบี้ยว
ก็ก็เบี้ยวมาแต่
โทษไหมอาจารย์โทษไหมรู้ตัวไหมว่าหัวเราเบี้ยวรู้ไหม
ไม่โทษไม่โทษ ไม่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 ทำให้มันหมด
เขายังไม่รู้ตัวเลยนะอาจารย์
รู้ ว่าเบี้ยวเป็นยังไง พอแม่ให้ตังค์ไปร้อยหนึ่งหัวสมองเขาก็ไปซื้อขนมบอกว่าตังทอนไม่ครบ
อ่า อืม
แล้วเขาก็
ยึด
เขาเบี้ยวไหม
<laughs>
ตังร้อยหนึ่งก็เหลือ
หัวก็เบี้ยวเลยนะ
เออหัวเบี้ยวเออ
หัวเบี้ยว
หัวหัวเบี้ยวไม่ใช่ไม่ใช่เบี้ยวกะโหลก
แล้วก็โทษไหมว่าเขาไม่สระผมมาโทษไหม
โทษครับเพราะว่าที่ไม่สระผมเลย
จริงไหมสระผมมาป่ะ ไม่ได้สระอ่านั่นจริงอาจารย์จริงอ่ะของจริงเพราะอะไรถึงไม่สระ เพราะอยู่บ้านนอกเราไม่ต้องสระหรือลืม
มันหนาว
อ๋อลืมอ่าลืมมันหนาวได้อาบน้ำไหมถามจริง
มันหนาวมันหนาวมันหนาว ครับ
อาบอยู่แต่ลืมสระผม
เวลาอาบน้ำไม่ได้แก้กางเกงสมัยนี้เนาะโดดลงน้ำเลยเนาะโดดตามเลยแม่น้ำมูลเขาลูกแม่น้ำมูล
อืม อื ม อืม
เขาไม่มีห้องน้ำเขาโดดลงน้ำเลย
อ๋ออย่างนั้นเลยนะ
เขาไม่ต้องแก้ผ้าเขาเรียกอาบน้ำไม่ต้องแก้ผ้า
อ่าโดดลงแม่น้ำมูลเลยเนาะ
ปึ้มเลยครับ เสร็จแล้วครับนี่ดูเปิดข้างหลังรากไทรให้ดูรอบเลยนะครับ
อืมโอเคประมาณนี้นะ
ประมาณนี้เขาเรียกว่าเอาจอนไม่หน่อยๆ
อ่าให้กี่เปอร์เซ็นต์ให้ช่างกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้เท่าไหร่
เอา บอกไป
ให้เท่าไหร่ ฮะ ไม่ให้ ให้ไหม
ให้มันให้อยู่แล้ว
ให้อยู่ใช่ไหม
แต่เขาเขาไม่ค่อยพูด
ให้อยู่แต่ไม่ค่อยเต็มใจให้ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนสวัสดีครับขอบคุณมากครับนายแบบ
ครับ